คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
ก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผม ล่องโต๊ด CH นะ โหใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อนวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกเช่นเคยนะ โบนัสไทม์ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะแล้วก็มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ วันนี้ก็มาเล่นลัคกี้เนโกะนะเพื่อนโอเคหรือเปล่า วันนี้พกทุนมา130 บาท ก็เริ่มที่ bet 2ก่อนเลยแล้วปะ30 หมุน มา เอา เพื่อนเพื่อน มาหนึ่งก็เอาเลย60 บาทวันนี้มากับสูตรเดิมนะทุนน้อย แตกเป็นร้อยแตกหนักเลย โอเค Are you ready? What did it? What อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวแพงโอ้โห24 บาทเองเหรอ โอ้โหขอปรับแอร์แป๊บนึงมันร้อนเอ้ย หนาว อ้าวมาถึงก็เอาเลยน้องโอ้โหแล้วดอกนี้ได้มาอีก48 บาทนะ เฮียคือแบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยวันนี้ มากับสูตรเดิมทุนน้อยแตกหนักนะน้องวันนี้ สูตรเดิมน้องๆโอ้เป็นไงล่ะโอ้โหน่าจะมีตัวคูณนะ น่าจะมีตัวคูณเนาะฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลตัวคูณฮัลโหล สวยงามไพพัดมา8 บาทเองเหรอ อะพอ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  อะเพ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  อะไรโตอะไรกันตีอะไรกันโอ้ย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 เพื่อนโอ้คูณ12มาดอกนี้ได้มา150 กว่าบาทโอ้ยมาแล้วจ้ามันมาแล้วโอ้โหยังไงต่อแล้วดอกนี้เอต้องลงช่องแรกเลยหรือเปล่าไม่ลงนะจ๊ะ โอ้ยเสียดายมาดอกนี้ได้มา204 บาทนะ มากันตอนนี้กำไรมา400 กว่าบาทแล้วทุนมาแค่130 กว่าบาทนะ130 บาทแหละไม่หนึ่งกว่าแล้ว วันนี้ต้อง นี่ไง นี่300 บาทเพื่อนๆโอ้ my god โอ้มาถึงก็เอาเลย324 บาทนะ สุดติ่งกริ่งเมลกริ่งเมล จริงๆเนาะขอจิบน้ำนิดนึงนะเพื่อน มา ขึ้น bet ดีกว่าเพื่อนขึ้น bet ดีกว่า bet 7ละกัน bet 7ละกันน้องๆสวยงามยังไงละดอกนี้มาแล้ว มันมาไม่มาไม่มา สวยงามเจมาต่อ500ว่ะเพื่อน ไม่เสี่ยงนะไม่เสี่ยงนะกลัว ขอปั้นน้อยให้แตกเยอะๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปซื้อ เงียบนะ ขึ้น bet ทีไรมันจะเงียบตลอดเลยเพื่อน ไม่รู้เป็นภาษาอะไรนะมาขอ30หมุนไปอีกเทอร์โบไป เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดอุ๊ย กดไลค์กดแชร์กด subscribe หูกองไม่มาวะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อนๆดอกนี้แหละ100กว่าบาท มาสวยงามมาต่อดิ7 บาทเองโอ้โห สวยสวยดอกนี้แหละคูณ4เข้ามา28 บาท สวยงามพระราม8ยังไงต่อโอ้โห16 บาทนะจ๊ะโอ้ my god โอ้ยแล้วดอกอย่างนี้ได้มาเท่าไหร่205 บาทนะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มนะทำก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ ก็ จะมีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็มี สูตรในการเล่นของแต่ละเกมด้วยว่ากดยังไง bet เท่าไหร่ทุนเท่าไหร่ยังไงโอ้ยดอกนี้เต็มหน้ากระดานโอ้ย135 บาทแต่ดอกรางวัลก้อนโตแล้วเท่าไหร่244 บาทนะเพื่อนตอนนี้ได้กำไรมา 1,100 แล้ว 1,100 แล้วนี่ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยดิน้องมาหน่อยดิน้องไม่กอด8 บาท สวยดอกนี้แหละดอกนี้แหละคูณ6เข้ามาโอ้378 บาทคูณ10เข้ามาอีกโอ้ย10 บาทเอ๊ะเอ๊ะยังไงต่อสวยงามมา100โอ้ยดอกนี้ combo โหดจัด combo โหดจัดดอกนี้คูณ8เข้ามาโอ้ยวันนี้โบนัสไทม์แตกดีจริงๆวันนี้โบนัสไทม์แตกดีจริงโอ้ my god วู้ฮู้ วู้ my god โอ้ my god โอ้ my god ส่วนเต่งกระเด้งแมวเลยดอกนี้ได้มา711 บาทนะ โอ้โห 1,800แล้วเพื่อนโอ้ยไหลดีจริงๆไหลดีจริงๆยังไงต่อโอ้โหมาดิวายต่อสวยงามพระราม8ยังไงต่อ5 บาทมาแล้วโอ้ยเอเต็มกระดานดอกนี้ได้มา 1,100 1,000 วันเพื่อนเฮียคือแบบว่า ทำไมหรอ ก็แตกดีนะน้องๆรางวัลเมกะแล้วยังไงต่อดอกนี้ได้มาเท่าไหร่1,025 บาทนะไม่ได้หวั่นอยู่แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ยิงแบบทิกแท็กโทเลยนี่ศาสตร์ เอาลิเจนบักส้มบักแอปเปิ้ลล่ะ อะไร อุ้ยตัวแพงยังไง100 กว่าบาทยังโอ้โหคนสี่คนน้อยมาก โอ้ เฮียได้มา232 บาทนะ มาดิกดเองแล้วกันมาขอขึ้นเบ็ดเลยแล้วกันเพื่อนมา เท่าไหร่ตอนนี้กำไรมา2,900หรอ2,900มาเบ็ด10แล้วกันเพื่อนมา เบ็ด10สัก30หมุนไปเพื่อนๆโอเคหรือเปล่า สัก30หมุนไปมา สวยงามสวยงามไหมล่ะ กำไรมา2,900แล้วน้องๆ โอ้ยไหลรัวๆ เงียบ กูปรับแอร์ทีเดียวเงียบเลย ไอ้เหี้ยกูว่าต้องซื้อละ ต้องซื้อดิไหมเพื่อนมาดิ อุ้ย2 4 5 6ตัวมั้ง5 หรือ 6นี่14หมุนเพื่อนๆโอ้ my god 6ตัวนะ มาดีแล้ว6ตัวเนี่ยมาดีแล้ว คุณจังตังไม่จ่ายไม่เอานะเหรอคุณจังตังไม่จ่ายไม่เอานะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าสวยงาม12เข้ามาแล้วคูณ12เข้ามาแล้วโอ้โห ทำไมไม่คอมโบเหมือนนอกเลยฮัลโหลกูอยากขาดทุนแล้วกัน อย่าขาดทุนแล้วกันมาดิ ไม่น่าห้าวเลยนะเพื่อนไม่น่าห้าวมาซื้อเลยฮัลโหล โอ้ my god เฮียคูณจังนะไม่จ่ายจริงๆว่าดอกนี้ อ่ะ4หมุนสุดท้ายไป ขออย่าว่าวขอแบบปังๆไม่ไหวเลยมาขอแบบปังๆเลย มาดิ มาหน่อยดิมา มาหน่อยดิทุกคนมาหน่อยดิวะมาหน่อยเฮ้ย2หมุนขอแบบปังไม่ได้หรอโหล ขอแบบปังๆไม่ได้หรอโหลเกินไปมั้ย เกินปุยมุ้ย ขัดอ่ะ เพื่อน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  เพื่อนเพื่อนยังไงยังไงโอ้ย 1,400 ดอกไหนอะผมไม่ดูนะเมื่อกี้ผมดูโทรศัพท์อยู่นะเพื่อนโอ้คุ้ม ไอ้เฮียบอกเลยว่าคุ้มได้กำไรมา1,000 กว่าบาท มาขอสัก30หมุน30หมุนนี้ผมขอเลิกก่อนแล้วกันเพื่อนมา สวยงามมาดิ28 บาทแล้วมาดิเหล่านี้ มาเดี๋ยวโหเฮีย เฮ้ยเฮ้ย เกินปุยมุ้ยสวยสวย ยังไงอะ ยังไงอะโอ้โห สวย สวยงาม สวยงามคูณอย่างนี้ไหลดีอย่างนี้สวยโอ้ น่ามีตัวคูณหน่อยเพื่อนโอ้โห ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่318 บาทนะ เฮีย อะไรครับเนี่ย เพื่อนๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะแล้วก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไม่เด็ดขาดเด้อ ใครที่มีปัญหาทางการเงินก็ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไม่เด็ดขาดนะ ก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไร ทุนเท่าไหร่เบ็ดเท่าไหร่ก็ขอเข้ามาได้นะหรือใครที่มีสูตรดีๆเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยคอมเมนต์บอกกันมาหน่อย ก็ อาจจะลองมาใช้นะเพื่อนสูตรเพื่อนๆอะ ตอนนี้ได้มาเท่าไหร่520 บาท 4,500แล้วทำไมหรอ 4,500แล้วทำไมหรอฮะ 4,500แล้วทำไมหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ยิงแบบทิกแท็กโทเลยนะไอ้สัส เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ตามผมมาก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ เห็นไหมใครที่อยากแตกง่ายแตกดีของแบบผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยหรือใครที่อยากเล่นก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมเหมือนกันนะ ก็ จะมีบอกสูตรในการเล่นของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมด้วยเด้อ เป็นโอ้ โอเลชิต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  เป็นไงเป็นไงใครที่อยากแตกดีๆมันผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะจะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆดอกนี้ได้มา207 บาทนะ เหลือ10กว่าหมุนเพื่อนๆจะถึง 5,000 หรือเปล่าจะถึง 5,000 หรือเปล่าวันเนี้ย จะถึง 5,000 หรือเปล่าเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยละกันเพื่อน <coughs> โลโล สวย ไม่ถึง 5,000 เหมือนเพื่อน ก็ไม่เป็นไรไม่เสียดายก็ใครที่ชมคลิปผมจบแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยใครที่อยากแตกง่ายแต่ดีก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์มา ก็ ขอตัวไปก่อนแล้วกันวันนี้ได้กำไรมา 4,500 บาท เราชวนมาแค่100กว่าบาทนะ130 บาทนะเพื่อนก็ไปก่อนแล้วกันเพื่อน bye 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 มันเกินไปไหมอากีเลยโต อาโกลูตีโลตีโลโต ฮิวฮิวว้าว ฮ่า